ได้มากแม่ อั้มพัชราภา ฟาดลุคนี้ออร่าแซ่บไม่แผ่ว ไม่ว่าอะไรก็ไม่อาจฆ่าความสวย ความดีของเธอคนนี้ได้เลยจริงๆจ้า สำหรับซุปตาเมืองไทย อั้มพัชราภา นับวันยิ่งสวยทั้งภายนอกและภายในจริงๆ เพราะเจ้าตัวมักจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน และน้องหมาอยู่ตลอดเวลา ยิ่งช่วงนี้ประเทศไทยเจอวิกฤตหนักจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สาวอั้มก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ทั้งบริจาคเงิน บริจาคสิ่งของอยู่เสมอละจ้ะ ทั้งออกสื่อและไม่ออกสื่อ ล่าสุดทำเอาแฟนคลับใจบางกันอีกแล้วอีกแล้วจ้ะ เมื่อสาวอั้มฟาดลุคใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำยาว แหวกข้างลึก เสิร์ฟพร้อมแว่นตาสุดเก๋ แถมยังโพสท่าประจำจือปากเบาๆ ยืนบนเก้าอี้ ที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวกันเป็นแถวเลยค่ะ มาพร้อมแคปชั่นขำๆว่า หามุมถ่ายจนหมดบ้านแล้ว ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับ และเพื่อนดาราต่างเข้ามากดไลค์กันกระจาย และยังคอมเมนต์ชมว่าแม่สวยมาก เบื่อความสวย แซ่บไฟลุก